เราจะถ่ายน้ำมันเครื่องทิ้งออกหมดเลย แล้วจะลองวิ่งเครื่องเปล่าในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ ว่าน้ำมันเครื่องรั่วแข้งรั่วหรือน็อต เขาขันไม่สนิท นะครับหรือยาง ปะเก็นมันรั่วอะไรเงี้ย นะครับคือว่าให้ดูว่าประสิทธิภาพของเรานี่สุดยอดขนาดไหนในกรณีน้ำมันเครื่องรั่วก็ยังวิ่งได้ ไม่มีเลย
แห้งแห้งจริง
ครับแห้งกิ๊กเลย
แห้งจริงเลย
วิ่งทดสอบเลยนะครับ วิ่งไปกลับโดยที่ไม่มีน้ำมันเครื่องนะครับ จะได้รู้ว่าประสิทธิภาพของ Win Extra Speed นี่ดีขนาดไหนนะครับ
ขณะนี้ไม่ไม่มีน้ำมันเครื่องในห้องเครื่องเลยใช่ไหมครับ
ครับไม่มีไม่มีครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับ
เดี๋ยวจะเซต ไอเซตไมค์นี่เป็นศูนย์แล้วกัน
ครับผม ขณะนี้ทำการสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับรอบเครื่องอยู่ที่ อ่าแปดร้อยห้าสิบรอบ นะครับตอนนี้กำลัง
นี่ครับดูดูดูไอ้ไอ้ไฟเตือนน้ำมันนะครับไฟเตือนเรื่อยๆว่าไม่มีน้ำมันเครื่องครับ
รอบ ครับอ่ะฮะ อ๋อนี่ฮะ ครับผมไฟเตือนน้ำมันเครื่องตอนนี้กระพริบชัดเจนเลยนะครับความเร็วภายนอกจะสูงหน่อยนะครับอาจจะอยู่ที่ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับในขณะนี้ความเร็วนะครับ อยู่ที่ สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และรอบเครื่องอยู่เพียง หนึ่งพัน กว่ารอบเองนะฮะในขณะที่ไฟโชว์น้ำมันเครื่องนะครับโชว์ตลอดเลยครับโชว์ตลอดเลย นะฮะ ถ้าเป็นอ่า การเติมน้ำมันเครื่องธรรมดาทั่วไปนะครับที่ไม่มีสารลื่นเป็นองค์ประกอบช่วยนี่ขณะนี้รถไม่น่าจะวิ่งได้แล้วนะครับ นะครับนะครับความเร็วนะครับตอนนี้อยู่ที่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโดยประมาณนะฮะ เห็นไหมครับ น้ำมันเครื่องโชว์แดงตลอดเลยครับ นี่ถ้าเป็นรถผมเองผมคงต้องจอดแล้วครับ นะครับผมคงจะไม่ไม่กล้าขับต่อแล้วนะฮะ
ตอนนี้ความเร็วที่ร้อย
ครับร้อย
ครับ
นะฮะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ หนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงไปแล้วครับ ผมจริงๆผมใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โอ้โหเป็นน่าเป็นห่วงมาก ขณะนี้ ร้อยจะยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วครับ นะครับโอ้โห ตอนนี้เราเดินทางมาถึงนะครับ นี่นะฮะ วนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับเราจะกลับรถไปที่ที่เดิมนะครับที่เรามาสักครู่นี้นะครับ ครับตอนนี้ทีมงานที่ถ่ายทำ
เอ่อสิบสิบแปดจุดสามครับ
แปดจุดสาม
กิโล
ตอนนี้เราวิ่งมาสิบแปดจุดสามกิโลแล้ว
ไปต่อไหม
สามกิโลแล้ว
ครับ พอไหม
นี่ก็ถือว่า เหลือเฟือแล้วสิบแปดสามกิโลวิ่งมา
ครับ วิ่งกลับก็เป็นสามสิบหกเกือบสี่สิบแล้วครับ
ครับ นี่เราก็วิ่งมาทั้งหมดสิบแปดกิโลเมตรกว่าๆแล้วนะครับนะ เครื่องก็ปกติความร้อนปกติแล้วก็เช็คดูน้ำมันเครื่องอีกครั้งหนึ่งก็ได้ว่า ไม่มีในห้องเครื่องนะครับนะน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่มีในห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไปใหม่นะครับ เช็คใหม่อ่า ว่าไม่มีน้ำมันเครื่องในห้องเครื่อง
ไม่มีสักหยดเลย
ครับ
ไม่มีจักแอะ
นะครับ
ไม่มีเลยเปล่าเลย
ครับ
ถ่ายภาพนิ่งไว้
ครับแห้งสนิท
เช็ดแล้วก็กาง
เย็นแล้วก็กลาง
นี่ครับเดี๋ยวผมจะเช็ดให้ดูนี่ เอาแบบจะๆนี่ครับนี่ นี่ครับไม่มี
ที่มันอยู่ได้เพราะฟิล์มที่เราเติมเข้าไปมันก็อยู่
ครับ มันอยู่ได้เพราะฟิล์มครับ
ที่มาได้เนี่ยความลื่นใช่ไหม
ครับ นี่คือความมหัศจรรย์ของ
สบาย
Win Extra Speed นะครับนะ
ยอด
ครับ
เอาแค่
ความร้อนปกตินะครับ
จับดูได้จับแช่เลย
ไม่มีอะไรครับจับได้ครับ
แช่นานๆหน่อยเออว่ามันปกติ
สุดยอดจริงครับ
ยอดจริงๆนะ
ไม่ไม่ใช่วิ่งยี่สิบสามสิบสี่สิบเราวิ่งร้อยยี่สิบอ่าเกรงใจข้างหน้าเขาเออ เพราะว่าส่วนมากปั๊มประเทศไทยจะอยู่ห่างประมาณสักห้าสิบกิโล เรากลับเราวิ่งสักให้มันสักหกสิบกิโลเนี่ย
เพราะวิ่งไปหนึ่งร้อยสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่เครื่องนิ่งสนิทเลยครับ
เมื่อกี้วิ่งมาร้อยยี่สิบเกรงใจทีมงานว่าจะเอาร้อยสี่สิบ
ครับ ถ้า
เดี๋ยวมาตะกี้เนี่ย
จริงๆถ้าถนนมันยาวกว่านี้หนึ่งร้อยสี่สิบได้
ความร้อนปกติ โอ้โหนี่ครับนี่คือการสตาร์ทเครื่องนะครับ บิดกุญแจยังไม่ไม่ถึงวินาทีเลยครับติดแล้วนะครับ ครับเราจะทำกลับรถแล้วจะเราจะทำการเดินทางต่อนะครับเดินทางต่อ นะครับนี่คือมาเรามากลับรถที่หน้าวนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ขณะนี้นะครับเราได้ผ่านการเดินทางมาแล้วนะครับ สิบแปดจุดห้า กิโลเมตรนะครับ โดยไม่มีน้ำมันเครื่องในห้องเครื่องเลย แม้แต่นิดเดียวนะครับผมขอย้ำเลยนะครับแม้แต่นิดเดียวนะครับ ขณะนี้นะครับมาตรวัดอุณหภูมินะครับอยู่ในระดับปกติ นะครับนี่ฮะความเร็วอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงรอบเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบนะครับ นะโอ้โหเดินทางปกติมากเลยฮะแทบไม่มีอะไรผิดเพี้ยนจาก การการเดินทางโดยมีน้ำมันเครื่องในห้องเครื่องเลยนะฮะ นะครับโดยมีทีมงานที่ จะลองไปสอบถามนะครับ
ก็ไม่รู้จักท่านนายตำรวจท่านนี้ด้วยนะครับแล้วเราขอความกรุณาจากท่านนะครับ ให้ช่วยเป็นพยานว่ารถเราเนี่ยมันไม่มีน้ำมัน
นี่ครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวจะเช็ดให้ดู นี่ครับ นี่ครับ จุ่มใหม่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องครับ ไม่มีเลย นี่ครับ
ครับสวัสดีครับคุณลุงสอบในเรื่องของรถวิ่งโดยไม่มีน้ำมันเครื่อง
ครับผม
จริงๆแล้วคุณลุงว่าถ้าไม่มีน้ำมันเครื่องเนี่ยในเครื่องยนต์เลยมันจะวิ่งได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่น่าได้ไม่ได้เลยนะ
ครับผม ครับไม่ได้
ไม่ได้เราก็ไม่เคยเห็นแต่เชื่อไหมฮะว่าคันนี้วิ่งโดยไม่มีน้ำมันเครื่องสี่สิบกิโลแล้วครับ เดี๋ยวเราพิสูจน์กันแล้วกันโอเคครับ
ครับ
ลองทดสอบดึงให้คุณลุงได้ดูนิดหนึ่งนะฮะว่าในห้องเครื่องลองดูครับ ไม่มีฮะ อ่าเอาพนักงานฮะขอกระดาษที่ชิ่วเช็ดให้ดูหน่อยว่าไม่มีจริงๆอ่าขอขอขอหน่อยขอหน่อย อ่าพี่แดงอ่าคุณลุงเช็ดเลยฮะเช็ดให้ดูเลยแล้วเดี๋ยวให้คุณลุงจิ้มเองนั่นเอง
คุณลุงจิ้มเลย
เอาฮะคุณลุงทำเลยครับ ใส่ไปในรูเลยฮะ รถคันนี้วิ่งโดยไม่มีน้ำมันเครื่องแม้แต่หยดเดียวเลยนะฮะกำลังทดสอบอยู่ จิ้มลงไปในรูให้ให้ลึกเลยครับให้ลึกอ่าอย่างนั้นเลยครับเอาเอาได้แล้วครับดึงออกเลยครับ นะครับลองดูใหม่ครับ
ไม่มีเลย
มีไหมครับ
ไม่มี แห้งครับไม่มีครับไม่มี
แห้งครับโอเคไม่มีเลยเป็นการพิสูจน์ให้เห็นนะฮะว่ารถ ไม่ต้องมีน้ำมันเครื่องเราก็สามารถที่จะวิ่งได้คุณลุงครับเฉลยครับที่วิ่งได้เพราะเราใส่สารเสริมประสิทธิภาพเครื่องยนต์ชื่อ Win Extra Speed ลงไป พี่ลองดึงนะฮะอ่าลองดูแล้วครับดึง ลองมาดูนะฮะดูใกล้ๆได้เลยครับ
เดี๋ยวผมจะเช็ดให้ดูนะครับ นะครับเช็ด
เช็ดก่อนนะฮะ
วิ่งมาสามสิบหกกิโลแล้วครับยังไม่เติมน้ำมันเครื่องครับ
ครับเนี่ยฮะลองลองดูครับลองดูนะฮะ
นี่ครับ
อ่าลองดูฮะ
ไม่มีน้ำมันเครื่องเลย
ไม่มี นะครับไม่มีครับเพราะเราใส่สารเพิ่มประสิทธิภาพเครื่องยนต์นะฮะชื่อ
ปี Win Extra ว่ายอดขายถล่มทลายอีกตัวหนึ่งแน่
ในการเปลี่ยนถ่าย Win Extra
Speed
Speed นะครับ ก็ตื่นเต้นมหัศจรรย์มากครับ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไงไม่ไม่ไม่มีน้ำมันเครื่องเนี่ยปกติแล้วฝาสูบโกงแล้วชาร์ปละลายแน่นอน
ครับ
รถผมวิ่งตามรถคันนี้ไม่ทันเลย ผมอยู่ข้างหลังอ่ะ
<laughs>
มหัศจรรย์มากครับ ผมถือว่าศิลปกรรมตัวนี้สุดยอดครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับขอบคุณ
ทดสอบให้เห็นกันจัดจะ
เห็นจะจ่าเลยครับนะได้ไปสัมภาษณ์กับคนที่อยู่ข้างนอกด้วย
อ่า ครับ
นะซึ่งเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวเขายังงงว่าเอ๊ะรถไม่มีน้ำมันเครื่องนี่มันวิ่งได้ยังไงเราก็เทสให้ดูแล้ว
ทุกคนบอกเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม
เป็นไปไม่ได้ใช่ถูกต้องครับ
สุดยอด